ก็พอจบจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บผ่านไปได้สักพักหนึ่ง <laughs> ด้วยความที่เราเจอเหตุการณ์นั้นเราก็เลยต้องนั่งอยู่ตรงร้านเหล้านั้นจนถึงแทบจะสายๆเช้าๆเลยเพราะต่อให้ดึกต่อให้แบบมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักมากมายแค่ไหน
ครับ ครับ
มันก็ลืมไม่ลง
กลับไม่กล้ากลับหรอกโค้งนั้นนะมันลืมไม่ลงจริง
ครับ
รอจนเช้าจนเกือบเที่ยง ด้วยความที่เราใช้ระยะเวลารอก็ได้อยู่กับน้องเขานาน
ครับ
ครับ
ก็เลยได้เป็นแฟนกัน
อ๋
อ่า
อ่า
อ เจอเหตุการณ์อะไรพวกนี้
ลงเอยพอดีเป๊ะ
อยากจะตอบคำถามหลังไมค์ที่เราถามพี่เมื่อกี้บ้างมันตอบออกอากาศไม่ได้
อ่าโอเค โอเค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 
<laughs> โอเคโอเค โอเคก็เลยได้ได้ได้คบกันได้เป็นแฟนกัน หลังจากนั้นก็สถานการณ์บ้านเมืองมันเริ่มดีขึ้น
ครับ
เริ่มมีคอนเสิร์ตเริ่มมีอะไรมากขึ้น แล้วก็เลยได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแถวสุขุมวิทแล้วก็เล่นดึกมากแล้วจำได้ว่าวันรุ่งขึ้นต้องไปดอนเมืองแต่เช้าเพื่อจะขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่
ครับ
มันมีคอนเสิร์ตติดกัน
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เลย ลงความเห็นกับกับน้องผู้หญิงคนนั้นว่าเราเล่นคอนเสิร์ตลงเวทีมาก็ ตีหนึ่งตีสองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราอย่ากลับบ้านเลยบ้านน้องเขาก็อยู่รังสิตเนาะ
ครับ
เออมันก็ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคแต่น้องเขาไม่ได้ไปด้วยหรอก
ครับ
ก็คือก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คืองั้นเราไปลองไปเช่าหาโรงแรมมาแถวนั้นไหมจะได้ตื่นเช้ามาจะได้ดิ่งเข้าไปดอนเมืองได้ง่ายๆเลย
ครับ
ด้วยความที่ช่วงนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นสงกรานต์ช่วงใกล้ๆสงกรานต์เพราะว่าคอนเสิร์ตมันติดติดติดกันเยอะมากเทศกาลรู้อยู่แล้วโรงแรมค่อนข้างที่จะเต็ม
ครับ
เต็ม
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ก็เลยได้ไปโรงแรมแถวสุขุมวิทที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตึกแกรมมี่คืออยู่อโศกเนาะบ้านพี่อยู่ปากน้ำพี่ก็จะนั่งรถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ยผ่านจะผ่านเห็นโรงแรมนี้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
อ่ารอบนี้มันดูแปลกๆไปมันดูแบบสวยงามดูสะอาดขึ้น
ครับ
ครับ
สงสัยจะมีการ renovate อะไรหรือเปล่า อ่าเพราะถ้ายุคนั้นทุกคนจะจำได้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะผ่านถึงแค่ อ่อนนุช
ครับ
จะไม่มาถึงปากน้ำเหมือนยุค
อืมใช่
ครับมันยังไม่
สมัยนี้อ่า
ใช่ใช่
ถึงอ่ะ
ใช่ แล้วพอตอนนี้รถไฟฟ้าผ่านปุ๊บก็คือคงมีการคิดในใจนะ
ครับ
คงมีการ renovate คงมีการทำอะไรใหม่ให้มันดีขึ้นซึ่ง พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้มาก่อนว่ามันอาจจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ
แล้วมันตามคอนเซปต์หนังผีเป๊ะเลยนะก็คือห้องเต็ม
เหลืออยู่ห้อง
อ่า
ห้องเต็มเหลืออยู่ห้องเดียวอ่า
อ่าเหลืออยู่ห้องหนึ่งห้องพิเศษ
ตามตามคอนเซปต์ปุ๊บแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น พอเหลืออยู่ห้องเดียวถ้าตามคอนเซปต์หนังผีอยู่แล้วเรื่องผีปุ๊บเปิดมามันต้องดูน่ากลัวดูร้างดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่เปิดออกมาแอร์เย็นเจี๊ยบ
อ่าครับ อืม
แอร์เย็นเจี๊ยบแบบผ้าปูที่นอนอะไรปุ๊บ
ใหม่สะอาด
ใหม่สะอาด
อืม
เครื่องทำน้ำร้อนดีเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรปกติไฟสว่างทีวีจอมันเริ่มเลยอ่า
ครับ
ทุกอย่างดีหมด perfect
ทุกอย่างดีหมด perfect เรียบร้อยต่างคนต่างไปอาบน้ำไปอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็เมื่อก่อนพี่ อ่าพี่ชอบพกพวก gadget เยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ะโทรศัพท์ก็ต้องมีแล้วที่หนึ่งทุกคนมี
ครับ
กล้องแล้วก็โน้ตบุ๊กมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โรงแรมก็คือรูเต้าเสียบมันจะไม่พอ
ครับ
ครับ
อ่าเสียบน้องผู้หญิงก็เสียบชาร์จโทรศัพท์แล้วอันนึงพี่ก็ชาร์จโทรศัพท์แล้วอันนึงไหนจะโน้ตบุ๊กไหนจะกล้อง
ครับ
กล้อง Handycam อีก
ครับ
ครับ
อ่าอะไรอย่างงี้ก็พยายามหาปลั๊กกันแล้วถ้าสมมุติว่าโรงแรมโรงแรมที่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ถึงเกรดสาม สี่ ห้าดาวเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกตู้เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งอะนะมันก็จะมีไฟแถมมาด้วยแล้วมีไฟติดมาด้วย
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะถ้ามันมีไฟแสดงว่ามันต้องมีปลั๊กอยู่หลังนั้น
ครับ
พี่ก็ไปรื้อหลัง
โต๊ะเครื่องแป้ง
หลังโต๊ะเครื่องแป้งอ่ามีปลั๊กเสร็จเลยได้ใส่
ครับ
MacBook แล้ว
ครับ
พี่ก็เสียบพี่ก็รื้อออกไปอ่าพี่จำได้ว่าตอนนั้นว่าประมาณห้องที่เราอยู่เนี่ยชั้นสองแต่จำเลขห้องไม่ได้อ่ะสมมุติว่ามันเป็นห้องสองศูนย์ศูนย์แล้วกัน
ครับ
ครับ
อ่าห้องสองศูนย์ศูนย์พี่ก็ไปรื้ออันนั้นมาเสียบปลั๊กพี่ก็เอะใจแล้วเห็นเห็นเห็นมันมีเขียนเป็น mark ไว้ว่าตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะว่าสองศูนย์หนึ่ง
ครับ ครับ
ปากกา mark ก็คือคล้ายๆเหมือนที่เวลาแบบปากกาที่เราเขียนยางอะปากกาที่เวลาช่างเวลาจะตัดเหล็กตัดอะไร
อ่าครับ อ่าครับ
อ่า
เขาจะเขาจะ mark ไว้ว่าสองนิ้วหกนิ้ว
เขียนมาร์ค
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย เขียนสองศูนย์หนึ่งพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลื่อนออกมาแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ด้วยความที่เราก็ชอบดูหนังผีชอบเล่าเรื่องผีนะ
ครับอ่า
ครับ
ไอไอฮวงจุ้ยก็คืออย่านอนแล้วปลายเตียงเรามี
กระจกอ่า
กระจก
อย่ามี
อ่า
อยู่
กระจก
อ่าครับ
อ่า
มึงไม่ได้แดกกูหรอกลากโต๊ะเครื่องแป้งมาเลยออกมายังไงก็ได้ให้มันไม่อยู่ปลายเตียง
อ่า ครับ
ครับ
อ่า
เอาหลบก่อนเลย
อ่าหลบหลบก่อนเลยรับรองงานนี้ไม่ไม่ได้รับประทานผมแน่นอนไม่เจอแน่ไม่เจอแน่เสร็จปุ๊บก็กลัวผีแหละก็
ไม่เจอแน่เออ
ครับ
คือเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟแง้มตามเปิดไฟแง้มที่ห้องน้ำแล้วก็แง้มประตูไว้แล้วก็นอนพวกเราเล่นคอนเสิร์ตก็ใช้อย่างนี้ประจำใช่ไหม
ครับ อ่าใช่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 
ใช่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 จะเปิดไฟห้องน้ำไว้
ใช่
มันมืดเกินไปพี่มัน
อ่า
เออ
อันนี้
นอนต่างที่อะเนาะ
ใช่
ครับ
อย่างน้อยคือแบบจะเช้า
พี่
ขอให้มีแสงสว่างสักหน่อยอ่ะเออ
ใช่จะจะ rock and roll แค่ไหนจะขึ้นมาบนเวทีเท่กันแค่ไหน
ครับ
ใช่แต่เราต้องเปิดไฟ
สุดท้ายดึกๆก็ต้องเปิดไฟ
ใช่
<laughs> ใช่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 
ไฟห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเปิดไว้อะ
อืมนั่นแหละอ่ะพี่ก็เปิดแง้มๆไว้แล้วก็นอนนอนไปได้สักพักหนึ่งไม่ได้หลับหรอกแต่น้องผู้หญิงอ่ะเขาเขาเหมือนจะกึ่งจริงกึ่งหลับไปแล้ว
ครับ ครับ
อ่าพี่ก็นอนปุ๊บสักพักหนึ่งคือแบบไอ้โต๊ะเครื่องแป้งที่เราเลื่อนน่ะคือไม่ว่าจะลมแรงหรือว่าจะแบบมีการปะทะอะไรที่ไหนมันไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้
ครับ
นอนอยู่ไอ้ลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งจะมีลิ้นชักนะครับมีลิ้นชักตกลงมาดังปั้งโอ้โหตกลงมาปั้งแล้วคือแบบคือกลัวมากอ่ะคือตกใจแล้วก็ไอ้น้องผู้หญิงพูดคำเดิมเลยไอ้ตอนที่โค้งเอแบกก็คือ
อ่าครับ ครับ ครับ
พี่แมวอย่าจอดนะพี่แมวขับไปเลยนะอันนี้พูดจากพี่แมวอย่าหันไปนะพี่แมวอย่าหันไปนะ
อ่า
พูดประโยคเสียงเดิมๆเลยเสียงเหมือนเดิมเลยค่อยๆค่อยๆดังขึ้น
เสียงมัน อ่าอ่าอ่าแบบเดิมเลยนะค่อยๆไล่จะเดิมอีก
ลิ้นชักมันมีสองอันเนาะมีอันใหญ่ตกอันใหญ่ตกอันแรกโอเคพอควรก็คือคิดว่าไม่หันไปเดี๋ยวตื่นเช้ามาขึ้นไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์กับล็อบบี้เอง
ครับ
ครับ
ล็อบบี้ข้างล่างเองว่าแบบเออวัสดุอุปกรณ์มันไม่มันไม่สมบูรณ์นะ
ครับ
ตกอันแรกก็ยังพอคิดว่ามันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ได้
ครับ
ครับ
อันอันที่สองข้างมันตกไปปั้งเหมือนกันคราวนี้ น้องผู้หญิงจากที่แบบอย่าหันแม่เงียบไม่พูดเลยแล้วด้วยความที่แบบ
อืม
เอานะยังไงมันก็ต้องแบบต้องรู้ต้องเห็นต้องต้องต้อง ต้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
พี่หันไป แล้วรู้ป่ะสิ่งที่พี่หันไปมันคืออะไรพ
อะไร
ี่
คืออะไร
พี่
เจออะไร พี่เจอนาฬิกา
ฮะ
นาฬิกามันคือเวลาสามสามสาม
อีกแล้วพี่
อีกแล้ว
สามสามสาม
ขนลุกเลยเออ
ขนลุกอีกแล้ว
<laughs> หันไปเป็นเวลาคือแบบเมื่อก่อนใช้โทรศัพท์อะไรนะยี่ห้ออะตอมอ่ะ
ครับ
อ่าถ้าสมมติมันมันพี่เสียบชาร์จปุ๊บมันมันจะหน้าจอ on screen ตลอดเวลาเลยแล้ว
ครับ
หันไปเห็นสามสามสามทีเนี้ย check out เลย กูไปนอนดอนเมืองเลยวันนี้กูยอมไปนอนดอนเมืองแล้วเรียกแท็กซี่ให้ไปรับน้องเขากลับบ้านไปเลยจ่ายค่าแท็กซี่ออกไปเลยพอเสร็จปุ๊บไม่พูดอะไรกับล็อบบี้นะก็ไม่ไม่บอกอะไรล็อบบี้ก็คือจ่ายค่ามัดจำอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เขาเรียกแท็กซี่ให้น้องผู้หญิงเข้าไป
ครับ
เหมือนเดิมด้วยความที่เราดูดูหนังผีเยอะ
ครับ
ฟังเรื่องผีเยอะ
ครับ
ไปยืนสูบบุหรี่หน้าโรงแรมสิ่ง common sense เราก็คือต้องถามรปภ
ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม อ่าไปยืนถามรปภด้วยความที่แบบ
ต้องคุย
ไหนๆเราก็รอดพ้นจากความน่ากลัวแล้วอะไปถามให้รู้เรื่องเลยดีกว่า
ครับ
เรื่องจริงมันเป็นอะไรยังไงก็ถาม พี่ก็เลยจุดบุหรี่สูบแล้วก็ยื่นให้พี่รปภเขาแล้วพี่ก็สูบของตัวเองด้วยพี่ยกมือไหว้พี่ผมถามตรงๆนะ ห้องที่ผมอยู่เนี่ยห้องสองศูนย์ศูนย์น่ะมันมีอะไรหรือเปล่า ถ้าตามคอนเซ็ปต์หนังผีก็ต้องเคยมีคนตายกิ๊กอะ
ครับ อ่า
อ่า
ห้องสองศูนย์ศูนย์ชั้นสองตึกใหม่ใช่ไหม ไม่มีนะ ไม่มีห้องสองศูนย์ศูนย์เขาเปิดเป็นห้องเช่ารายเดือนด้วยซ้ำ
อืม
อืม
อ่าโอเคกูรอดไป สักพักหนึ่งเขาก็เขาเขาก็สูบบุหรี่เขาก็ยืนดูนู่นสักพักหนึ่งเขาหันมาบอกแต่ห้องสองศูนย์หนึ่งอ่ะ พี่ก็เอะใจห้องสองศูนย์หนึ่งทำไมเลขมันคุ้นจังเลยวะ
อ่า
อืม
นึกขึ้นได้จำได้ไหมว่าพี่เลื่อนไอ้กระจก
อ่าอ่า
อ่า
แล้วมัน mark ว่าสอง
ครับ
สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง มันไปเอาเฟอร์นิเจอร์ห้องสองศูนย์หนึ่งมาไว้ที่ห้องสองศูนย์ศูนย์แล้วปิดตายห้องสองศูนย์หนึ่ง
โอ
โอ้
้
เรื่องของเรื่องคือมันมีเหตุการณ์นี้อันนี้ลงหนังสือพิมพ์ หัวเขียวเลยอะ
ครับ
ผู้หญิง
อืม
ที่โรงแรมนั้น